แม่อยากจะขอโทษแม่ของน้องมากมากแม่ผิดเองที่แม่เลี้ยงลูกไม่ดี
หนูไม่ขอรับค่ะ เพราะว่าวันแรกที่หนูมาที่สนเขาก็บอกเขาไม่มีอะไรอยากจะพูดกับหนู แล้วหนูก็เลยถามเขาไปว่า ลูกชายเขาฆ่าน้องหนูตายอ่ะ ไม่อยากพูดเลยกับหนูบ้างเลยเหรอ เขาก็บอกว่าน้องเธอยังไม่พูดอะไรเลย หนูก็อยากจะไปบอกเขาเหมือนกันนะคะว่าที่น้องหนูไม่พูดอะไรเลยเพราะน้องหนูตายแล้วไง
มีข่าวโปรยไปอ้างจากข่าวแล้วกันว่า เอ่อ เห็นบอกว่าทางผู้ต้องหาเนี่ยพูดว่าอาจจะมีการถูกทำร้ายจากฝ่ายหญิงหรือไม่อย่างไรนะ ซึ่งจริงๆไอ้ข้อมูลจากโทรศัพท์อันนี้มันจะยืนยันชัดเจนเลย นะครับว่าผู้หญิงเนี่ยแสนดีแค่ไหน แต่เดี๋ยวจะมาเฉลยว่าแสนดียังไง คือคือเป็นผู้หญิงที่ดีมากอ่ะต้องพูดง่ายๆว่าดูแลผู้ชายและครอบครัวผู้ชายด้วย นะแต่จะไม่พูดถ้าไม่มีหลักฐานเดี๋ยวจะขอดูจากเจ้าที่ตำรวจ วันนี้คุณแม่กับพี่สาวจะต้องขอโทรศัพท์ถ้าให้ได้นะจากเจ้าที่ตำรวจขอมาดูข้อมูลแต่ถ้าไม่ได้เดี๋ยวจะคัด statement นะครับเดี๋ยวจะบอกมันมีข้อมูลหลายอย่างแล้วก็เดี๋ยววันนี้ก็จะมีการไป รับศพนะครับโดยเจ้าหน้าที่ร่วมกตัญญูประจำจังหวัดปทุมธานีโดยท่านนายกและทีมงานนะซึ่งตรงนี้ต้องบอกว่านะครับว่าประเด็นนี้ก็คือทางร่วมกตัญญูนะครับประจำปทุมธานีเนี่ย ขนศพให้ฟรีทั้งหมดไปถึงอุตรดิตถ์ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆแม้แต่บาทเดียว นะครับแล้วก็จะฝากไปถึงไอ้พวกเพจต่างๆนะที่มีการกล่าวอ้างว่าตอนนี้เคสของเด็กอายุสิบแปดเนี่ยไม่มีค่าใช้จ่ายจะต้องหาเงินบริจาคหรือไม่อย่างไรเนี่ยเพื่อช่วยเหลือครอบครัวนี้ เป็นการแอบอ้างนะคุณแม่กับพี่สาวเขาไม่ได้รู้เรื่องนะครับนะครับแล้วก็ มูลนิธิต่างๆใดๆที่จะให้ไกล่เกลี่ยอะไรไม่มีนะคดีต้องดำเนินถึงที่สุดนะครับและอีกประเด็นหนึ่งก็คือเดี๋ยวตอนที่ไปนิติเวชเนี่ยเดี๋ยวจะถามคุณหมอผู้ชันสูตรด้วยว่าสาเหตุการตายคืออะไร เพราะข้อมูลทางข่าวที่ทนายได้มาเนี่ย มันไม่ใช่ข้อหานี้ข้อหานี้มันเบาไป
มุมของครอบครัวผู้สูญเสีย อาการเขาเป็นอย่างนี้เขาไม่คิดจะพูดอะไรเลยว่าสาเหตุที่เขาทำลงไปกับน้องสาวเรามันคืออะไร ทางครอบครัว เรามองอย่างตรงนี้ยังไงบ้างครับ
พูดอะไรไม่ออกค่ะพี่
คิดว่าเขาแกล้งทำไหมครับ
อืม
เท่าที่เราเห็นภาพมาตลอดเนี่ยตั้งแต่ที่เขาถูกจับได้เนี่ย
อันนี้
เขามีอาการแบบนี้ตลอดมาตั้งแต่เข้าโรงพยาบาลจนออกมาจนฝากขังเนี่ย เรามองว่ายังไงบ้างทางครอบครัว
คิดอะไรไม่ออกจริงๆค่ะตอนนี้คือมัน หลายๆอย่างค่ะเพราะหนูก็พอทราบมาว่าน้องหนูโดนทำอะไรบ้างจนตอนนี้หนูไม่ไม่รู้จะพูดอะไรออกมาแล้วจริงๆค่ะ
ในฐานะตัวแทนครอบครัวกังวลเรื่องไหนไหมฮะ
อืมไม่ค่ะเพราะว่ามีพี่ทนายเข้ามาช่วยแล้วอะค่ะก็ไม่ได้กังวลเรื่องไหนแล้วค่ะ
เรายืนยันในเรื่องของการรับบริจาคทางครอบครัวเราไม่มีเนาะ
ไม่มีค่ะ
เมื่อช่วงเช้าเนี่ยค่ะ พ่อกับแม่เขาฝากขอโทษมายังครอบครัวของเรา รับไหมคะ?
หนูไม่ขอรับค่ะ เพราะว่าวันแรกที่หนูมาที่สน.แล้วหนูได้เจอกับทางแม่เขาอะค่ะ
อโหสิกรรมให้ไหม?
หนูก็ได้มีการเดินเข้าไปถามเขาว่ามีอะไรอยากจะพูดกับหนูบ้างไหม เขาก็บอกเขาไม่มีอะไรอยากจะพูดกับหนู
อืม
แล้วหนูก็เลยถามเขาไปว่า ลูกชายเขาฆ่าน้องหนูตายอะ ไม่อยากพูดอะไรกับหนูบ้างเลยเหรอ เขาก็บอกว่าน้องเธอยังไม่พูดอะไรเลย เขาก็เดินหนีขึ้นรถไปเลยค่ะ
อืม คือเขาดันมีพฤติกรรมตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอเรา
ใช่หนูก็อยากจะไปบอกเขาเหมือนกันนะคะ ว่าที่น้องหนูไม่พูดอะไรเลย เพราะน้องหนูตายแล้วไง
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ